สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะมาหมักปลาหมึกนะคะ เป็นปลาหมึกย่างแบบญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เวลาทานเนี่ยเราก็จะทานกับ มายองเนสนะคะ วิธีทำไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะเราก็จะมาหมักปลาหมึกนะคะ จะมาหมักปลาหมึก ปลาหมึกก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะคะ แล้วก็ ล้างน้ำเกลือนะคะ ล้างน้ำเกลือให้สะอาดแล้วก็ เนี่ยค่ะ ใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำนะคะ ให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะเราก็จะ มาใส่ในถุงซิปล็อกนะคะ ใส่ไปเลยในถุงซิปล็อก เดี๋ยวให้ดูขนาดตัวปลาหมึกนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ประมาณฝ่ามือได้นะคะ ประมาณฝ่ามือ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่หน่อย ค่ะ ใส่ไปเลยในถุงซิปล็อก อันนี้แหม่มหมัก2ตัวนะคะ ค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ใส่ถุงซิปล็อก แล้วเครื่องที่จะหมักนะคะ ก็จะมี มิรินค่ะ ต่อ1ตัวนะคะ มิริน1ตัวก็จะใส่1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ต่อ1ตัวก็จะใส่1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ นะคะ ส่วนสาเกนะคะเหล้าญี่ปุ่น1ตัวนะคะ จะใส่แค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ไปในถุงซิปล็อกเลยค่ะ นะคะมันจะใส่มิรินไปก่อน มิรินนะคะ ใส่ไปแล้ว พอดีแหม่มหมัก2ตัว ปลาหมึก2ตัวก็มิริน2ช้อน สาเกเหล้าญี่ปุ่น1ช้อน ซีอิ๊วญี่ปุ่น2ช้อน ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ นี่ค่ะ ใส่ถุงซิปล็อก เดี๋ยวปิดเขาก่อน เอาลมออกหน่อยนะคะ เอาลมออกหน่อย เขาจะได้ เข้าเนื้อดี นี่ค่ะ แล้วก็ขยำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปหมักแช่ตู้เย็นไว้นะคะ1คืน นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเอามาย่างกันค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นปลาหมึกนะ ที่เราหมักกันไว้นะคะ แหม่มก็เอาออกจากตู้เย็นแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาเทใส่ถาดไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะย่างกันค่ะ นี่ค่ะ รสชาติเขาก็จะเข้าเนื้อแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆย่างไฟอ่อนแบบนี้นะคะ ถ้าเราย่างไฟอ่อนตัวเขาก็จะไม่งอนะคะ ก็น่ารับประทานดี ก็ย่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ทานนะคะ ก็ใส่พริกป่นนะ เห็นไหม ใส่พริกป่นไปนิดหน่อย แล้วก็มายองเนสนะคะ ก็จิ้มมายองเนสแล้วก็ทานเลย แบบนี้ค่ะ ตามด้วยเบียร์นะคะ วิธีทำไม่ยากเนาะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้มันมีกลุ่มอาหารแล้วนะคะ ก็เข้าไปพูดคุยกันเล่นๆได้นะคะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปของ YouTube นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ